สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนเขียนโปรแกรมที่ Expert Programming Tutor นะครับผม ในตอนนี้นะครับก็มีคนสงสัยนะครับว่าเรานะครับเวลาที่สมัครเรียนออนไลน์แล้วเนี่ยนะครับจะได้อะไรกลับไปบ้านบ้างนะครับมาเริ่มกันคนแรกเลยนี่คือกองหนังสือที่ผมกำลังจะจัดแพ็คส่งนักเรียนนะครับ ก็หยิบมาวิชาละ กองนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่กล่องส่งนักเรียนนะฮะนี่คือกำลังจะใส่กล่องจริงๆนะฮะมาดูคนแรกก่อนนะครับ คนแรกเนี่ยเขาสมัครคอร์ส Machine Learning นะครับ เราก็จะแจกหนังสือ 2 เล่มนะครับ มาดูเล่มแรกก่อนนะครับ เล่มนี้นะครับเป็นหนังสือที่เราเขียนเองนะฮะก็จะเป็นรวบรวมโค้ดต่างๆของคอร์ส Machine Learning นะครับนะตอนนี้อย่าเอาคอร์สของเราเนี่ยนะจริงๆผมคิดนานมากว่าไอ้คอร์ส Machine Learning เนี่ยผมจะทำยังไงดี เพราะว่านะครับมันจะมีไอ้พวกที่สอนใช่ไหมแบบ 1,699 นะครับผมนะครับ 3,099 อะไรอย่างนี้นะครับนะพวกนั้นเนี่ยเขาอาจจะสอนแค่แบบ 10 ชั่วโมงนะครับ 15 ชั่วโมง แต่คอร์สของเรามันยาวเป็น100 ชั่วโมงไงนะครับ แล้วมันก็คือสอนละเอียดจริงๆนะครับ อย่างคอร์ส Machine Learning เนี่ยเราคือสอนตั้งแต่คณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ สถิตินะครับ ขึ้นมาจนถึงลงโค้ดนะครับ แล้วก็โค้ดมันไม่ใช่แค่ข้อ 2 ข้อ โค้ดมันประมาณ 30-40 ข้อนะครับ แล้วมันคือครอบคลุมอ่ะนักเรียนเข้าใจคำว่าครอบคลุมป่ะนะครับ ก็คือเราสอนเนี่ยเพื่อให้นักเรียนไปประยุกต์ใช้งานจริงนะครับผมในอุตสาหกรรมจริงเองได้นะครับผมคือนะครับถ้าเกิดว่าเราเคยเรียนแบบพวกวิศวะมาแล้วเราอ่าน textbook อะไรอย่างนี้ใช่ไหม text พวก text text อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีแบบ text ของอาจารย์ที่ยังไม่แก่มากเนี่ยเขาบอก advanced จุดๆๆอะไรเงี้ยเปิดมาคือแบบข้างในง่ายมาก แต่ถ้าอาจารย์แก่ๆนะครับบอก introduction to จุดๆๆนะครับเปิดมาโหอะไรก็ไม่รู้นะครับซับซ้อนกว่าเล่มหนากว่านะครับผมก็ถือว่าผมเป็นอาจารย์แก่ๆแล้วกันนะครับนะคอร์สนี้ผมก็ยังเรียกว่าเป็น introduction นะครับ แต่ว่านะก็รับรองนะครับซับซ้อนกว่ายากกว่านะครับ ทุกที่ที่มีสอนนะครับในตลาดเมืองไทยตอนนี้แน่นอนรับรองจริงๆนะครับ เพราะว่าเราคือเรา research มาหมดนะครับ แล้วก็อย่างหนังสือเล่มนี้คือ มันไม่ใช่ว่าความหนานักเรียนดูความหนา มันไม่ใช่แค่ว่าหนาอย่างเดียวแล้วเปิดมาหลงโจ้งนะครับ ดูฟอนต์นะครับ ฟอนต์ของเราก็คือเขียนแบบละเอียดนะครับผมนะคอร์ส Machine Learning เนี่ยเราจะมีทั้งหมด 2 part นะครับ part ที่ 1 ก็คือเป็นเรื่องของ Classical Machine Learning นะครับ ก็จะเรียนพวก Support Vector Machine นะครับ Decision Tree Random Forest นะครับ KNN K-mean นะครับนะ Gaussian Mixture Model นะครับ MLE นะครับผม MAP EM Algorithm นะครับโอ้ยเยอะแยะนะครับไล่ไม่หมดนะครับ Linear Regression ก็คือทุกอันน่ะที่เขาเรียนกันเราก็มีอัดอยู่ในคอร์สนี้หมดนะครับ แล้วก็ไม่ใช่สอนแค่ว่าให้มันจบไปเป็นเรื่องๆ แต่ละเรื่องของเราเนี่ยมันมีทั้งอะไร มีทฤษฎีนะครับ มี ลงโค้ดจริงนะครับ ซึ่ง part แรกของเราเนี่ยก็จะใช้อะไร 1 NumPy นะครับผม 2 Seaborn 3 Pandas นะครับ 4 Matplotlib นะครับ ก็คือเป็น library หลักๆ ที่เรามีกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ย เราก็เอามาสอนอยู่ในคอร์สนี้แทบทั้งสิ้นนะครับ นี่คือแค่ part แรก part เดียวนะครับนะมีทั้งเขียนโค้ดนะครับ มีทั้งลงทฤษฎีคณิตศาสตร์นะครับ ว่าแต่ละเรื่องมาอย่างไงเพื่อที่นักเรียนจะไปประยุกต์เองได้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่กำลังจะไปเรียนต่อปริญญาโทนะครับ ด้าน Machine Learning ปริญญาเอกด้าน Machine Learning ด้าน Data Science นะครับ หรือว่าจะไปใช้ทำงานนะครับ ผมในเชิงธุรกิจก็สามารถทำได้นะครับนะแล้วก็ตัวอย่างที่เราใช้เนี่ยมันก็คือเป็นตัวอย่างจริงไงแบบ เอาข้อมูลจริงมานะครับผมนะแล้วก็มาลงมือกันจริงๆนะครับ มาเขียนโค้ดจริงๆนะครับ มีตัวอย่าง Dataset ให้นะครับ แล้วก็โค้ดทั้งหมดมีอยู่ในเล่มนี้นะครับนะอันนี้คือ Classical Machine Learning นะครับ แล้วก็มี part ที่2นะครับผมเป็นDeep Learning นะครับคอร์ส Deep Learning เนี่ยก็คือเป็นอัลกอริทึมนะครับแบบใหม่ที่เราเพิ่งค้นพบในโลกเนาะจริงๆก็ค้นพบมาตั้งนานแล้วแต่ว่าคอมมันเพิ่งแรงแล้วก็อีกหลายๆเหตุผลมันเลยเพิ่งดังนะฮะนะ Deep Learning เนี่ยเป็นอัลกอริทึมเดียวกับที่อะไร AlphaGo นะครับนะเป็นโปรแกรมสำหรับเล่นโกะนะครับที่ชนะนะครับแชมป์โกะโลกนะครับก็คือลีเซดอนนะของประเทศเกาหลีใต้นะครับก็จะได้เรียนกันในคอร์สนี้ แล้วก็เรียนแบบไม่ได้ธรรมดาด้วยเราเรียนตั้งแต่แบบพื้นฐานนะครับผมว่าไอ้แนวคิดต่างๆเนี่ยมันทำขึ้นมาอย่างไรนะครับนะส่วน part เขียนโค้ดนะครับผมของ Deep Learning เนี่ยเราก็คือเขียนโค้ดตั้งแต่ยังไม่ใช้ library สำเร็จนะครับไม่ใช้ TensorFlow นะฮะก็คือเขียนเองเลยจาก NumPy นะครับเพื่อที่จะให้เราเข้าใจทฤษฎีต่างๆนะครับ เช่น Adam Optimization นะครับผมเรื่องของ Optimization ต่างๆ เรื่องของ Gradient Descent อะไรอย่างเงี้ยเราก็นะครับสอนอยู่ในคอร์สนี้หมดเลยนะครับ ไปจนกระทั่งถึงใช้ library นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็น TensorFlow เวอร์ชันใหม่เนาะเราก็กำลังอัปเดตคอร์สอยู่ใครที่นะครับซื้อคอร์สนี้ไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะอัปเดตไปด้วยนะครับ ก็จะมี TensorFlow เวอร์ชันใหม่มานะครับนะรวมถึงพวกทำเกี่ยวกับรูปนะครับ Convolutional Neural Network นะครับคอร์สนี้คือคอร์สเดียวคือมันสอนมากเยอะมากนะ อย่างของคนอื่นเขาก็จะแยกเป็นอะไรConvolutional Neural Network คอร์สหนึ่งนะครับไอ้เรื่องนั้นคอร์สหนึ่งไอ้เรื่องนี้คอร์สหนึ่งแต่ของเราเนี่ยนะครับก็คือทุกอย่างรวมอยู่ในคอร์สเดียวคือมันคุ้มมากนะครับ แล้วก็เนี่ยนักเรียนดูความหนานะครับนะเป็นความหนานะครับประมาณ 350 นะครับ แล้วเนื้อหาจริงๆที่สอนในคอร์สก็ยาวกว่า 350 หน้าอีกนะฮะนะนี่คือเป็นแค่โค้ดเฉยๆนะครับผมนะแล้วเราก็เตรียมทุกอย่างไว้ให้นักเรียนเอาไปสามารถไป run ได้นะครับ ไปทดสอบเองได้นะครับนะแล้วก็นะครับไม่ได้สอนแค่ทฤษฎีอย่างเดียวนะครับ อย่าง Deep Learning เนี่ยนะครับเราก็สอนจนกระทั่งไปถึงใช้งานจริงเลย อยากเอาไปใช้กับมือถือนะครับทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นะเอาไปใช้กับมือถือทำยังไง เอาไปใช้กับ เอาไป run ขึ้นเว็บนะครับ เป็น production จริงทำยังไง เอาไปใช้กับAWS นะครับผม Amazon Web Service เอาไปใช้กับ Google Cloud Platform ทำอย่างไรก็คือสอนอยู่ในคอร์สนี้หมด มันไม่ใช่แค่ทฤษฎี ไม่ใช่เขียนโค้ด Python กิ๊กก๊อก run ในคอมของเรานะครับ เราสอนหมดจะ run Machine Learning นะครับบนTensorFlow นะครับ จะใช้ GPU อะไรยังไงนะครับ ก็สอนอยู่ในคอร์สนี้หมด คือเรียกว่าอัดแน่นจริง ๆ นะครับ train จะเอาขึ้นไป train บน AWS ทำยังไง ก็คือสอนอีกในคอร์สนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่สอนกระปิดเดียวแบบที่อื่นเนี่ยคือมันคือความคุ้มไงนะครับ มันคือความคุ้มที่เราเรียนจบแล้วมันเป็นจริง ๆ นะฮะ ส่วนเล่มนี้นะครับผมเป็นหนังสือภายนอกที่ผมคิดว่าดีมากนะครับ แล้วก็เล่มหนึ่งแพงมากนะฮะนะคนเนี่ยก็บ่นกันเยอะกับเล่มนี้นะครับผมว่ามันแบบโอ้ยสอนไม่รู้เรื่องมันมีคณิตศาสตร์เยอะนะครับ แต่ว่าผมเปิดอ่านดูแล้วครับ มันเป็นหนังสือที่สุดยอดมากนะครับ มันรวบรวม Machine Learning Model ต่างๆนะครับ มาไว้ในเล่มเดียวกันนะครับนะถ้าเรามีพื้นฐานคณิตศาสตร์ ซึ่งได้จากการเรียนคอร์สของเราเนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่าสามารถเข้าใจเล่มนี้ได้นะครับ แต่มันต้องไปเสริมพวกคณิตศาสตร์มปลายนิดนึงนะครับ แล้วก็โค้ดนะครับผมนะถ้าเรียน เขียนโปรแกรมที่อื่นมาเนี่ยนะมันก็จะได้แค่ Python ไงแต่ไม่ได้วิธีการคิดแต่ของเราเนี่ยเรียนเขียนโปรแกรมที่ Expert Programming Tutor เนี่ยคือเราสอนวิธีการคิดเข้าใจป่ะนะเพราะงั้นเนี่ยโค้ดมาเนี่ยนะครับสมมติเขามีโค้ดให้คนชอบบ่นมากเลยว่าเอาโค้ดไป run ตามแล้ว run ไม่ออกแต่จริงๆก็คือเราไม่ใช่ว่ามันเจอโค้ดเรามานั่งพิมพ์ทีละบรรทัดตามเข้าใจป่ะมันต้องเอามีเรื่องของการประยุกต์เรื่องของการพลิกแพลงตาม library ของเราอีกนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าเรียน Python กับเราเนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะอ่านเล่มนี้รู้เรื่องคือมันเป็นหนังสือที่เรียกว่าทรงคุณค่าเรื่องของ Machine Learning แล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยเล่มหนึ่งนะครับที่ดีมากๆนะฮะ นะจบไปนะครับสำหรับคอร์ส Machine Learning มาดูคอร์สถัดไปนะครับผมนะคอร์สถัดไปก็คือจะเป็นคอร์สนี้นะครับผมก็คือ VB นะครับอย่างคอร์ส VB เนี่ยนะครับอันนี้เราจะแจกเป็นหนังสือ 2 เล่มนะครับผมเป็นVB นะครับกับDatabase นะครับอันนี้เขาสมัครคอร์ส VB 102 คอร์ส VB 102 เนี่ยเป้าหมายก็คือทำเป็นโปรแกรมมีปุ่มขึ้นมากด save ข้อมูลลงฐานข้อมูลดึงข้อมูลมาโชว์print bill print report print ใบเสร็จนะครับบนเครื่อง PC นะครับเครื่อง PC ที่เป็น Windows นะครับอันนี้คือเป้าหมายของเรานะครับแต่มันก็จะมีเรื่องอื่นที่แทรกๆอยู่นะครับผมเช่นเรื่องของอัลกอริทึมเรื่องของวิธีการคิดเรื่องของการคิดทีละ step อย่างเป็นขั้นเป็นตอนการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะครับผมเรื่องของ API ถ้านักเรียนไปเปิดดูที่เขาขายคอร์สกันในอินเทอร์เน็ตเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาก็จะสอนเป็นเรื่องๆให้มัน API ทำแบบนี้ทำไอ้นั่นทำแบบนี้ แต่จริงๆเนี่ยคือเราสอนเพื่อนักเรียนเขียนโปรแกรมเป็นนะครับถ้าผมเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับเปรียบเทียบระหว่างการเขียนโปรแกรมนะครับกับ ภาษาอังกฤษนะครับ อย่างภาษาอังกฤษของเราเนี่ยเราไม่ได้มีแบบว่าภาษาอังกฤษสำหรับพูดบนรถไฟ ภาษาอังกฤษสำหรับพูดที่สนามบิน ภาษาอังกฤษสำหรับ present งาน ภาษาอังกฤษก็คือภาษาอังกฤษใช่ไหมคนที่พูดภาษาอังกฤษเป็นนะครับผม มันก็สามารถพูดเป็นทุกที่ เข้าใจป่ะนะ ทีนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแบบว่าสอน API อย่างเดียว สอนทำเว็บด้วย VB อย่างเดียว สอนต่อ Arduino ด้วย VB อย่างเดียว สอน Serial Port ด้วย VB อย่างเดียว คือคอร์สของเราเนี่ยเรียนจบเขียนโปรแกรมเป็น มันก็คือเป็นทุกอย่างนะครับเขาว่าเป็นทุกอย่างก็คือทุกอย่างจริงๆนะครับ จะไปเขียน Socket Programming นะครับ เขียนเซิร์ฟเวอร์นะครับ เขียนรับ TCP IP นะครับ เขียนโปรแกรมเป็นมันก็คือเขียนเป็นนะครับนะแล้วเราสอนอย่างละเอียดนะครับ ละเอียดคือละเอียดจริงๆนะฮะยกตัวอย่างเช่นอย่างเรื่องของ Database เนี่ยนะครับ เราไม่ได้สอนแค่คำสั่ง SQL insert update delete เราสอน design database นะเริ่มตั้งแต่ requirement ของธุรกิจนะครับ ว่าเขาต้องการแบบนี้ จนกระทั่งเปลี่ยนมาว่าความต้องการแบบนี้มันจะเปลี่ยนมาเป็น Database ที่มีลักษณะหน้าตาอย่างไรนะครับผมนะมีคนรีวิวไว้นะครับผมอัปโหลดขึ้น YouTube ไปแล้วนะครับว่านะเรียนเฉพาะ Database เนี่ยมันไปเปลี่ยนธุรกิจเขาอย่างไง จากธุรกิจที่มันยุ่งเหยิงไม่มีความเป็นระเบียบเนี่ยถ้าเรามีการออกแบบ Database ที่ดีเนี่ยมันทำให้ธุรกิจเนี่ยนะครับจากความยุ่งเหยิงเนี่ยมาเป็นความที่มันมีความระเบียบเรียบร้อยขึ้นเนี่ยมันทำได้อย่างไรนะฮะก็คือมาจากคอร์สนี้นี่แหละนะครับผมก็คือเรื่องของการ design database เนาะนะครับแล้ว design database มันถามว่ามันยากไหมมันก็ยากมันก็ซับซ้อนก็คิดเยอะ แต่ว่าเราก็สอนอยู่ในคอร์สนี้ด้วย แล้วก็การเรียนของเราอะครับนักเรียนนะครับนะมันคือเราจัดมาเหมือนการเรียนในมหาลัยนะฮะมันก็จะมีแบบนี้มีชีตเสริมนะครับพอถึงเรื่องบทก็จะมีชีตเสริมนะฮะมีเรื่องของการลงโปรแกรมที่ต้องใช้ต่างๆนะครับผมเรื่องของการลง Database เรื่องของการลงโปรแกรมตรวจการบ้านนะครับการเรียนของเราเนี่ยมันเป็นการเรียนแบบลงมือปฏิบัตินะครับ ลงมือปฏิบัติก็คือมันทำจริงเลยนะครับ เวลาเรียนเสร็จเนี่ยทำเสร็จก็จะมีโปรแกรมตรวจการบ้านนะครับ ตรวจการบ้านเสร็จตรวจถูกก็คือถูกผ่านไปข้อถัดไปได้ ถ้าตรวจผิดนะครับ ก็คือผิดนะครับ เราไม่ได้ตรวจแค่แบบนิดๆหน่อยๆเราคำว่าตรวจ programming เนี่ยก็คือตรวจให้มันครบทุกกรณีนะครับ บางคนถามเอ้ยถูก2ข้อทำไมโค้ดเดียวกันเนี่ยทำไมตรวจนะถูกผ่านนะครับ2 test case นะครับ แต่อีกนะ3 test case อาจจะไม่ถูก เพราะว่ามันไม่ครบทุกกรณี เวลาคิดเป็น programming เนี่ยต้องคิดให้มันครอบคลุมทุกกรณี นี่ก็คือความคิดของเรานะครับผมนะอันนี้คือมันไม่ใช่แค่ว่าตรงไปตรงมา แล้วเราสอนมันไม่ได้สอนแค่นิดเดียว มันคือสอนให้เป็นจริงๆนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นคอร์ส VB เนี่ยเราเรียนทั้งหมด 70 กว่าชั่วโมงนะครับผมนะนอกจากนี้ยังแถมนี่ด้วยนะครับถุงผ้ารักโลกนะครับ อันนี้ก็ลายสวยมากนะครับ ผมยังอยากได้ไว้เองเลยนะฮะคือแบบไม่อยากแถมเลย เพราะว่าแพงมากนะครับ แถมสมุดนะครับลายหมีน่ารักของเรานะครับ คือมันเหมือนเรียนในมหาลัยไงคอร์สเรามันไม่ได้แค่แบบนิดหน่อยนะครับ มันคือแบบมีสอบ midterm สอบ final อะไรแบบนี้นะครับนะนี่คือสมุดนะครับ คนต่อมานะครับ คนนี้นะครับดูความหนานะครับของคอร์สเราว่ามันคุ้มขนาดไหนนะครับ ดูความหนาของหนังสือแล้วก็แน่นอนเราสอนในคอร์สนะครับ สอนเยอะกว่าที่เราถืออยู่นี่นะครับ คนนี้นะครับเขาเรียนคอร์ส Java นะครับบวกกับ Web Programming นะฮะนี่คือดูความหนาของหนังสือ Java นะครับ มีความหนาทั้งหมด 300 หน้า 270 กว่าหน้านะครับนะมันก็จะมีเรื่องของคณิตศาสตร์เรื่องของอะไรแทรกอยู่นะครับ ชื่อคอร์สว่า Java ก็จริงแต่ว่าสิ่งที่เราสอนเยอะๆนะครับ ในคอร์สก็คือเรื่องของการคิดอย่างเป็นระบบเรื่องของอัลกอริทึมเรื่องของการคิดแบบโปรแกรมเมอร์นะครับผมนะอย่าง Java เนี่ยก็ทุกคอร์สอะเราสอนไปจนจบเรื่อง OOP เข้าใจป่ะอย่างที่อื่นเนี่ยเขาสอนบางทีก็อย่างคอร์สของเราคอร์สหนึ่งเขาจะแบ่งเป็น 3 คอร์สนะของเราเนี่ยคือคอร์สเดียวนะครับจบเรื่อง OOP แล้ว OOP ก็ไม่ใช่สอนนิดเดียวด้วยนะครับ อย่าง Java คือ Inheritance Polymorphism Interface อะไรพวกนี้คือมาหมดนะฮะ นะคือสอนแบบลงลึกละเอียด แล้วก็เรื่องหนึ่งมันไม่ใช่มีแค่ตัวอย่างเดียวนะฮะมีเป็น 10 10 ตัวอย่าง ยกตัวอย่างเช่นเรื่อง loop เนี่ยนะ ที่อื่นเขาอาจจะ loop for นะครับ1ข้อ loop while 1ข้อ loop do while 1ข้อ แต่ของเราเนี่ยเรื่อง loop นะครับ เรามีตัวอย่างแบบ 30-40 ข้อคือมันลึกจริงๆนะฮะมันไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่ามันลึกจริงๆนะครับ นี่คือเรื่องของเว็บนะครับ เรื่องของ Database นะครับ Database Design ER Diagram นะครับ เราสอน Normalization ถึงอันดับ 3 นะฮะ มีเรื่องของชีตต่างๆนะครับนะชีต midterm ชีตสอบ final นะครับผมนะแล้วก็มีหนังสืออ่านเสริมนะครับผมเป็นหนังสือที่ดีมากนะครับผมหาในตลาดค่อนข้างยากนิดนึงเราก็เอามา หาจัดให้นักเรียนด้วย แต่ว่าขอบอกเราสอนเยอะกว่าที่เรา ให้ดูตรงนี้อยู่แล้วนะฮะ นะแล้วก็อีกคอร์สหนึ่งนะครับผมนะคนนี้เขาก็ สมัครคอร์ส Python นะครับผมนะ Python ก็จะมีหนังสือ Python นะของเราอีกเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็หนังสืออ่านเสริม Python เขาสมัครคอร์ส Python บวก Machine Learning ก็จะได้หนังสือ Machine Learning ด้วย อันนี้นะครับถ้า Python บวก Machine Learning เนี่ยตอนนี้นะครับความยาวในคอร์ส e-learn ของเราเนี่ยประมาณ 100 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าผมกำลังจะเพิ่มนะครับผมกลายเป็นประมาณ 130 ชั่วโมงนะคือเรียกว่าคุ้มมากนะครับผมคือเราสอนละเอียดจริงๆ คือขอให้ทำตามเถอะนะครับ การเรียนเขียนโปรแกรมมันไม่ใช่แค่ว่าแบบข้ามไปข้ามมาไงของเราเนี่ยคือเป็น step เป็นขั้นเป็นตอนนะครับ นักเรียนบอกเอ้ยมันก็มีใน YouTube เยอะแยะนี่มีใน YouTube ครับแต่ว่ามันไม่ได้มีเป็นลงลึกละเอียดแบบเรานะไม่ได้มีโจทย์เป็นร้อยๆข้อแบบเรา ไม่ได้มีแง่มุมต่างๆที่เราจัดมาแบบเรานะครับ มันก็คือมีเป็นเรื่องๆเรื่องนึงก็อาจจะแค่5นาที10นาที แต่เรื่องนึงของเราเนี่ยโจทย์มันเป็นร้อยข้อนะครับ อย่างเรื่อง loop เรื่องอะไรเงี้ยนะครับที่เป็นเรื่องสำคัญสำคัญเรื่อง array แบบนี้นะครับ เราก็จัดมาแบบจัดเต็มนะครับ เรียนจบนะครับ ถ้าทำการบ้านครบนะครับ สามารถเข้าใจได้แน่นอนนะครับนะอย่างคอร์ส Python ของเราได้เรียนดูความหนาหนังสือ และแน่นอนเราสอนในคอร์สมันก็คือสอนเยอะกว่านี้อยู่แล้ว อันนี้คือเป็นแค่สรุปจากในคอร์สเข้าใจปะนะฮะผมไม่ได้สอนตามหนังสือใช่ไหมผมสอนตามลำดับที่ควรจะเป็น แต่หนังสือเนี่ยมันก็จะต้องเป็นตามลำดับที่หนังสือควรจะเป็นตามเรื่องๆแต่ว่าเวลาเรียนจริงอ่ะนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรื่อง array เรื่อง loop อะไรเงี้ยมันก็ต้องมีความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้กันนะครับผม นะครับ นะแล้วก็มีจัดชีตต่างๆเสริมด้วยนะครับ ครับก็อีกคอร์สหนึ่งนะครับผมเป็นคอร์สสุดท้ายอ๋อหนักมาก อันนี้นะครับเป็นคอร์ส SEAL Team Code Camp นะครับ นักเรียนดูความหนาของหนังสือนะครับ ยกให้ดูอ๋อนี่หนักมากนะครับผมนะ SEAL Team Code Camp เนี่ยนะครับจะเป็นคอร์สที่มันไม่ใช่แค่ Code Camp ธรรมดา Code Camp ของที่อื่นเนี่ยมันคือเรียนแค่ปิดเดียวถูกป่ะแต่ของเราเนี่ยอย่างที่อื่น Code Camp ของเขาเนี่ยเขาเรียนเดือนเดียวเรียนแค่JavaScript อย่างเดียวเรียนแค่ Python อย่างเดียว แต่ของเราเนี่ยนะครับ SEAL Team Code Camp ของเราเนี่ยมาเรียนทั้ง อะไร VB นะครับ VB.NET C# นะครับ Python นะครับ JavaScript Go Programming PHP นะครับ Web Programming นะครับ HTML CSS JavaScript Ajax jQuery นะครับผมนะแล้วก็รวมถึง Data Structure Algorithm Machine Learning นะครับนะคือเรียนเยอะมากนะครับ อันนี้คือมีคอร์สหลักๆนะครับ แล้วก็จะมีพวกชีตย่อยๆอีกนะครับ เช่นพวก Go Programming นะครับนะแล้วก็เรียนอะไร AWS นะครับ เรียนการใช้ Linux เรียนการใช้ Git ก็คือเรียกว่าครบเลยนะครับ คอร์สSEAL Team Code Camp ของเราเนี่ยคือเรียน 6 เดือนนะครับนะฮะเรียน 6 เดือน เดือนหนึ่งเนี่ยคือเรียน 4 สัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งเนี่ยคือเรียน 6 วัน 1 วันเนี่ยคือเรียน 6 ชั่วโมงไม่รวมทำโจทย์นะครับนะอันนี้คือหนังสือแค่ส่วนหนึ่งนะฮะยังไม่หมดนะครับ ยังมีเยอะกว่านี้อีกนะครับผมซึ่งคือเรียนจบเนี่ยนะครับมันก็คือสามารถเขียนโปรแกรมได้จริงๆไงแต่ว่าต้องทำโจทย์นะมาเรียนกับผมนะครับนะผมไม่สอนวิธีลัดนะครับ ไม่มีวิธีที่แบบว่าจะอยู่ดีแบบกินยาเม็ดสีแดงเข้าไปแล้วก็จะเป็นเลยกึ๊บกึ๊บแบบนี้ไม่มี เรามีแต่ว่านะครับให้คุณนะครับ แทนที่จะต้องไปอ่านหนังสือเยอะแยะ แทนที่จะต้องไปนะ search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะ เรารวบรวมมาให้แล้วนะครับ เป็นลำดับเป็นขั้นตอนเป็นตาม step ที่ควรจะเรียน เรียนจบนะครับ1เขียนโปรแกรมบนมือถือได้นะครับ ก็คือ Android นะ2ก็คือเขียนเว็บได้นะครับ เว็บคำว่าเว็บเนี่ยมันไม่ใช่เว็บแค่โชว์ข้อมูลเฉยๆเว็บขายของแบบ Lazada นี่ก็คือครอบคลุมอยู่ในนี้นะครับ เว็บแบบสวยๆ แบบ Instagram ก็คือครอบคลุมอยู่ในนี้นะครับ จะไปทำ Machine Learning นะครับผมเก็บข้อมูลลูกค้าแล้วเอามาวิเคราะห์ก็คืออยู่ในคอร์สนี้ จะทำพวก อะไร Data Analytics นะครับผมเก็บข้อมูลการขายแล้วมาวิเคราะห์ก็คืออยู่ในคอร์สนี้นะครับ ไปถ่ายรูปดอกไม้มา 500 ชนิด แล้วก็พยายามบอกว่าแต่ละรูปคือดอกอะไรนะครับ ก็คืออยู่ในคอร์สนี้นะครับผมอยากจะทำเซิร์ฟเวอร์เกมแบบเร็วปุ๊ดปุ๊ดก็คืออยู่ในคอร์สนี้ อยากจะทำ แอปนะครับผมสำหรับวิเคราะห์จุดๆๆก็คืออยู่ในคอร์สนี้ทำทุกอย่างคืออยู่ในคอร์สนี้หมดนะครับคือมันเรียนเยอะจริงๆนะครับ วิชาที่เป็น core เนี่ยนะครับผมก็คือจะเป็นนะครับ Java นะครับผมนะ Java นะมีเรื่องของ Python เสริมด้วยนะครับนะมีเรื่องของ Machine Learning มีเรื่องของ Data Structure คือ Data Structure เนี่ยเรียนในมหาลัย1เทอมนะครับนักเรียนมีเรื่องของ Algorithm นะครับเรื่องของ Algorithm เรียนในมหาลัยก็1เทอมนะครับนะเรื่องของ Machine Learning ไปแล้วนะครับ เรื่องของ Web Programming อันนี้เป็นแค่หนังสือส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเรียนจริงเนี่ยก็จะมีชีตยิบย่อยแบบนี้อีกนะครับ และนักเรียนดูความหนาของชีตแต่ละอันเนี่ยของเราคือสอนแบบจัดเต็มมากนะครับ คือไม่ได้มีกั๊กนะครับนะแล้วก็เรียนคอร์สนี้นะครับ จะมาเรียนคอร์สสดที่อาคารเราที่ราชเทวีก็สามารถทำได้นะครับ หรือว่าจะเรียนเป็นออนไลน์ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับคอร์ส SEAL Team Code Camp เนี่ยก็จะมีทบทวนพวกคณิตศาสตร์ให้นะครับ คณิตศาสตร์มต้นนะครับ คณิตศาสตร์มปลาย สถิติแคลคูลัสนะครับผมพวกอะไร discrete structure นะครับผมก็คือครบครบครบเลยนะครับผมสำหรับคอร์สนี้นะครับไอ้ SEAL Team Code Camp เนี่ยคือนักเรียนดูชื่อคอร์สอย่างที่อื่นเขาคือ Code Camp ใช่ป่ะเรียนเดือนเดียวสอนแค่ JavaScript อย่างเดียว ของเรามันคือ SEAL Team Code Camp นะครับ Code Camp สำหรับโปรแกรมเมอร์แบบหน่วยรบพิเศษนะครับ มันคือแบบโคตรเซียน Code Camp นะครับผมคือมันคุ้มมากนะครับ คือคอร์สนี้คือราคาไม่แพงคุ้มมากเรียนประมาณ 600 ชั่วโมงอ่ะนักเรียนคิดดูนะครับ เนื้อหาอย่างเดียวนะ ไม่รวมทำโจทย์นะครับ ถ้ารวมทำโจทย์ก็ต้องเยอะกว่านั้นอีกนะฮะคือเรียนจบแล้วเขียนไม่เป็นเนี่ยมันก็ต้องทำโจทย์ ถ้าเรียนจบแล้วทำโจทย์ด้วยทำโปรเจกต์มาส่งด้วย รับรองยังไงก็สามารถทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ได้แน่นอน คือมันไม่นิดเดียวอ่ะ มันคือความอลังการดูความหนาของหนังสือนะครับ ยกมือเดียวไม่ขึ้นนะครับผมนะก็ขอให้นักเรียนนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียนเขียนโปรแกรมนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ก็ไม่มีส่วนลดพิเศษ เพราะว่าลดไม่ได้แล้ว ราคาเรามันราคาประมาณนี้นะครับ เรามีเจ้าหน้าที่ตอบคำถามนะครับ ใครงงสงสัยมีเจ้าหน้าที่ตอบคำถาม ถ้างงมีคนให้ถามมีคนให้ตอบ แต่ว่าส่วนมากนะครับผมคอร์สเรามันก็ทำมาดีระดับหนึ่งไง ถ้าอ่านโจทย์ดีๆนะครับ อ่านในหนังสือดีๆ แทบไม่มีอะไรต้องถาม คือทุกอย่างมันจบอยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับผม และถ้าเราค่อยๆคิดนะครับผม การเขียนโปรแกรมมันคือการฝึกสมองนะ เราอย่าไปคิดว่านี่คือเรียน Python ก็จะรู้แต่ Python อย่างเดียว การเขียนโปรแกรมเนี่ยมันคือการฝึกสมองนะครับฝึกสมองทั้งส่วนด้านของภาษา เราต้องจำ syntax ต่างๆ ฝึกสมองด้านของ logic อันนี้ใช้เยอะเลยนะครับและในการแก้ puzzle ต่างๆนะครับ เขียนโปรแกรมมันคล้ายๆ กับการแก้โจทย์เลขนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้คล้ายมากแต่ว่าเรียกได้ว่าใช้สมองส่วนเดียวกันในการเรียนนะฮะ เขียนโปรแกรมก็ฝึกเรื่องของจินตนาการแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ด้วยทำไงให้แอปพลิเคชันทำไงให้เว็บของเรามันออกมาสวยงามผู้ใช้ใช้ง่าย มันก็มีเรื่องของจินตนาการไปยังเรื่องของอนาคต เรื่องของการวางแผนนะฮะ ก็คือเรียกได้ว่าใครที่เป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยมันใช้สมองครบทุกส่วนเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบก็คือเป็นนักกล้ามที่สมองโตนะครับนะเป็นนักกล้ามที่กล้ามเนื้อสมองคือแบบว่าใหญ่ ๆ นะครับนะก็สำหรับใครที่อยากเรียนเขียนโปรแกรมนะครับแบบเต็มๆนะครับ ก็ขอฝากคอร์ส SEAL Team Code Camp นะครับนะไว้ด้วยนะครับผมก็ตอนนี้นะครับก็ขออนุญาตขอบคุณสวัสดีครับ